เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามา อีโว นี่ จับมาสดๆร้อนๆ เป็นลิงกอริลลายักษ์นะครับ อันนี้อัพเวลตันแล้วนะเวลตัวนี้เป็น ETERNAL INDOMINUS GORLILLA นะครับ ใช้ อาร์ไวเวอร์ในการขี่ สามารถ Evo ได้ไป 3 รูปแบบคือตัวที่ 1 Evo ไปเป็นไฟกอริลลาไฟกอริลลาก็คือเป็นพวกไฟนะครับ ที่ 2 เป็นสาย Lightning เป็นสายไฟฟ้านะครับผมไฟฟ้าก็จะมีพวกสถานะ stun แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าสายที่ 3 เป็นสายพิษนะครับ Poison จัดสัตว์ตัวนี้เดี๋ยวจะบอกวิธีจับเลยนะครับ มันจับง่ายมากๆ ถ้ามี ตัวนี้นะครับ Bloodstalker ซึ่ง EP ที่แล้วก็ผมสอนจับไปละ ก็จับง่ายอีกเหมือนกัน Bloodstalker ตัวเนี้ยมันต้องใช้โทเค็น Indominus ในการ Evo นะ นี่เหรียญแบบนี้ครับนี่ผมมีอยู่แค่ 14 ซึ่งมันต้องใช้ทั้งหมด 25 เหรียญ หาได้จากฆ่าสัตว์ Indominus นะครับ เดี๋ยวลองเทียบ damage ให้ดูก่อน อันนี้ก็ damage ตั้ง120,000แต่ว่ามันตีได้ทีละครั้งอย่างเงี้ย มาเจอสัตว์พรามก็ลดมาเป็น 89,000กด control นะ เป็นการหมุน damage เท่าเดิมครับ กด control กดตีเป็นการตีหน้าอก กดขวา คลิกขวา ขว้างหินไฟออกไป นี่ ยังไม่ตายเลยเนี่ย สู้บัตรก็ไม่ได้ แต่ว่าจะลองดูว่า หลังจากอีโวเสร็จแล้วอ่ะ มันจะ แรงสักแค่ไหน บัตรนี่กด control นี่แล้วน่าจะรัวปึ๊บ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  แสนเหมือนกัน แต่ว่ามันรัวนะครับ มันรัวแบบดูสิ แล้วก็ ไปฟาร์มเหรียญกันครับ ต้องไปแถวสันเขาครับ อินโดมินัสเนี่ยนะ ผมสามารถยืนบนน้ำได้นะครับ นี่ Indominus อาเจน ว่าไงวัยรุ่น ขอเหรียญหน่อย โอ้กว่าจะได้2เหรียญ เลยหมดมาเลย Indominus ไหม Indominus ETERNAL INDOMINUS โดโดริปเปอร์600เดือ600อู้หู พลังไฟ เอาสิครับ ไวไว จับสิไม่ฆ่าแล้วจับสิครับ เวลตั้ง600ของชอบ ใช้เนื้อพามแค่อันเดียวอันเดียว ตามลูกพ่อตามไป พ่นใหญ่ไปเลยจวด ปืด ตืดตืดดืดสลบแน่ เรียบร้อยเลยเหลือเลเวลเฮ้ยเวล800เลย เฮ้ยนี่มันพลังแพ้ ใช้อะไรเทมใช้อะไรเทม ตุยแล้ว สลบไปแล้ว แต่ตัวลูกกระจอก แพะระเบิด น่าจับอีกแล้วอ่ะ มันน่าจับอีกแล้วอ่ะสู จับมันดีป่ะสู มันมีพลังบอสอ่ะ ครบแล้วของที่เราฟาร์มมานะครับ นี่ ไดโนบัต DNA ไดโนบัต 1,500 นอกนั้นอย่างละ25ไอเหลือนี่หาโคตรยากต้องไปฆ่าอีสัตว์อีโดบินัสนะครับ แล้วก็ หัวใจ อันนี้อันนี้นี่ Poison Gorilla เป็นสายพิษ จับสัตว์ได้ โอมเพียงกดตัวอีปึ๊บ แล้วก็ดึงของออกนะครับ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกลายร่างแล้ว จวบ โหกลายร่างโคตรเร็ว นี่ได้เวลเท่าไหร่400กว่า นี่489ก็ไปอัพเวลต่อได้ ดึงดึงดูหน้าชัดๆ นี่ ตัว 4,000สลบ <laughs> สายจับสัตว์ สลบแล้ว สายจับ อันนี้อัลฟานะ ตัวบ ค่าสลบขึ้นรัวๆ แต่ว่า damage จะไม่ได้แรงมาก หมุน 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 จับได้ทุกตัว บวกได้ทุกตัว คลิกขวาพ่วงก้อนหินใส่ ตวบ โดน น้องยังไม่ตัน อ้าวแหละ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ